ตอนนี้กำลังมีลูกค้าอยู่เลยนะคะโปรโมชั่นคุณพี่คะซื้อ4ซองแถมฟรีถุงผ้า1 ใบ
ว่า ไปครับผม
นะ ซื้อ4ซองแถมฟรีถุงผ้า1ใบเป็นรสชาติของแก้วมังกรนะคะแถมฟรีไปเลยคุณพี่คะ2ซอง100เท่านั้นนะคะ2ซอง
สองซอง100 บาทนะครับซื้อ4 ซองแถมฟรีถุงผ้า1ใบนะครับ
100 ใช่ถูกต้องแล้ว ใช่แจกไปเลยค่ะวันนี้โปรโมชั่นนาทีทองวันสุดท้ายแล้ว เชิญเลยนะคะลูกค้า
เชิญชิมก่อนได้นะคร
เชิญชิมก่อนัได้ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะเดินเข้ามาชิมกันได้มาดูกันได้นะคะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะคุณพี่ขาลองชิมก่อนนะคะวันนี้ซื้อ2 ซอง100เดียวเท่านั้น
บ เชิญ ชิมก่อนได้ครับ ซื้อ 4 ซอง
2 ซอง 100เดียวเท่านั้นซื้อ4ซองวันนี้แถมฟรีถุงผ้าให้เลยนะแถมฟรีถุงผ้าให้เลยเดินเข้ามาได้ค่ะไม่ต้องกลัวพวกเรานะคะพวกเราฉีดยาเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องกลัวโดนกัดนะจ๊ะเดินเข้ามาได้เลยค่ะคุณพี่ขาสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาชิมได้ลองได้ตอนนี้นะคะสำหรับตัวนี้
ครับ ใช่แล้วครับ
นะซื้อ4ซองแถมฟรีถุงผ้า1 ใบ
1 ใบ
นะ2ซอง100 บาท2ซอง100 บาทคุณขาแวะเข้ามาชิมก่อนแวะเข้ามาชิมก่อนได้นะคะเรียนเชิญเลยคุณพี่ขามีถุงผ้าแจกให้ด้วยนะซื้อ4ซองแถมถุงผ้านะซื้อ4ซองแถมถุงผ้านะโอเค
ชิมก่อนได้นะครับ
มีให้ชิมนะครับ
นะฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะตอนนี้กำลังคึกคืนเลยเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเข้าบูธเลยนะจ๊ะ
ชิมได้ครับ
เชิญครับ
อ่ะ เยอะแยะมากมายนะคะถ่ายบรรยากาศด้วยนะคะบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากวันนี้ใครที่ซื้อวันนี้นะคะก็จะได้โปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยอย่างที่เราบอกไปนะคะวันสุดท้ายแล้วค่ะ
สองซอง ครับผม
เดี๋ยวมากันที่บูธต่อไปเลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ผักโขมอินทรีย์อบกรอบนะคะผักโขมอินทรีย์อบกรอบของเราวันนี้ปกติซองละ35 บาทแต่วันนี้เราไม่ขายแล้วค่ะคุณคะเราขายคุณในราคาเพียง4 ถุง
4 ซอง
นะคะ100 บาทค่ะ4ถุง100
100 บาท
บาทนะคะด้านนี้เลยนะคะแล้วก็ซื้อครบ500
ใช่แล้วครับ
บาทฟังกติกากันให้ดีซื้อครบ500 บาทนะคะจะได้รับฟรีถุงผ้าสุดน่ารักแบบนี้ไปเลยนะคะแบบที่เราถืออยู่แจกกันไปเลยค่ะให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะเมื่อซื้อครบ500 บาทและตอนนี้นะคะโปรโมชั่นนาทีทองของเราซื้อ4ซอง100 เดียว
100 บาทครับผม
นะคะ 100เดียวเท่านั้นค่ะคุณขาเดินเข้ามาเลยคุณพี่ขาทางด้านนู้นเชิญเลยค่ะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะสำหรับถุงผ้าบอกได้เลยว่านะน่ารักมากๆแล้วก็เนื้อผ้าดีมากๆค่ะนะเดี๋ยวมาต่อกันที่บูธต่อไปเลย
ได้ครับ
นะคะ เรียนเชิญค่ะ ทางด้านนี้โอ้โหบอกเลยว่าผู้ประกอบการอยู่ที่บูธด้วยนะเดี๋ยววันนี้เราจะขายกันนะในส่วนของน้ำตาลมะพร้าวนะคะน้ำตาลดอกมะพร้าวสดนะคะตัวนี้เลยแบบชนิดน้ำนะคะใครที่อยากจะได้นะคะวันนี้มาในราคาสุดพิเศษค่ะจาก
ใช่แล้วครับผม
385,000 บาทต่อขวดวันนี้เราไม่ขายแล้วค่ะเราขายขวดละ50
เหลือเท่าไหร่ครับ
บาท50 บาทไปเลยค่ะคุณขา50 บาทไปเลยค่ะ
50 บาทนะครับ
นะวันนี้ขายถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วบอกเลยว่าอันนี้ขนมาทั้งโรงงานมาลดราคาใช่ไหมคะโอ้โหใช่นะคะขนมาทั้งโรงงานมาลดราคางานนี้งานเดียวเท่านั้นนะคะเฉพาะวันนี้ด้วยวันสุดท้ายนะวันนี้วันสุดท้ายด้วยแล้วก็
ตัวนี้แถมอะไรครับคุณพี่
แถมเป็นผ้ากันเปื้อนซื้อครบ
ผ้ากันเปื้อน ซื้อครบ200 บาทนะครับ
200 บาทนะคะรับไปเลยผ้ากันเปื้อนแบบนี้นะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นนาทีทองจริงๆนะคะขายดิบขายดีนะคะแล้วก็ ทางผู้ประกอบการบอกมานะคะมีน้ำตาลมะพร้าวรวมไปถึงน้ำตาลปึกด้วยนะคะวันนี้คละได้นะ3
ครับผม น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาล
ซองร้อยเดียวเท่านั้นอ๋อขออภัยค่ะ
6 ห่อ
6 ซองร้อยนะคะโอ้โห
100 ครับผม
เรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายค่ะนะคะขายถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะถูกกว่านี้ก็ให้ฟรีกันไปแล้วนะเรียนเชิญนะคะลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้ลองนะคะเดินเข้ามาได้เลยสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกันได้อย่างที่บอกว่าขวดละ
ครับ
38,000 นะคะวันนี้ลดเหลือขวดละ50 บาทค่ะ
50 บาทเท่านั้นนะครับ
50 บาทเท่านั้นนะจ๊ะเรียนเชิญเลยค่ะนะตอนนี้นะคะเราซื้อครบ200 บาทนะคะรับไปเลยผ้ากันเปื้อนนะคะ
1ผืนนะครับ
ฝากเอาไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาต่อกันที่บูธของ รุ่งเจริญนะคะน้ำพริกรุ่งเจริญอ้าวกำลังมีลูกค้าอยู่เลยนะคะกำลังมีลูกค้าอยู่เลยสวัสดีค่ะผู้ประกอบการ
สวัสดีครับ
นะคะสวัสดีค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ขายดิบขายดีเนาะ
ขายดี
โอ้โหหมดแล้ววันนี้มีอะไรแนะนำหนูบ้างที่อยากจะขายโปรโมชั่น
2 แถม 1 ปกติแพ็คละ45 บาท
ซื้อสอง
90 บาท
โอเคค่ะ
ครับผม
ปกติซองละ45 บาทค่ะคุณคะนะซองละ45 บาทแต่วันนี้นะคะซื้อ2ซองนะคะเหลือ90 บาทและยังไม่เพียงพอค่ะเราแถมให้อีก1ซองไปเลยนะคะเป็นน้ำพริกแบบนี้ใช่ค่ะมีน้ำพริกอะไรบ้างคุณพี่คะน้ำพริกกุ้งสวรรค์นะคะน้ำพริกนรกค่ะน้ำพริกแมงดานะน้ำพริกปลาย่างนะคะแล้วก็น้ำพริกเผา
ซื้อ 2 แถม1 นะครับ ปลาย่างนะครับ
มีหลายเมนูให้เลือกกันตอนนี้เรียกได้ว่าคึกคืนมากค่ะคึกคืนมากซื้อ2แถม